สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนใช้เว็บ Chunkbase นะครับ ก็เว็บนี้จะเป็นเว็บเกี่ยวกับการที่เราจะสามารถหา พื้นที่ต่างๆในเกม Minecraft นะครับ ก็จะมีเราก็จะเช็ค biome ได้นะครับ slime chunk หรือว่าหมู่บ้าน villager dungeon stronghold mansion แล้วก็อะไรหลายอย่างนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าจากไลฟ์สด Minecraft Hardcore Day Day ทู ของผมนะครับ ก็คือ ยังหาหมู่บ้าน Villager ไม่เจอเลย ผมก็เลยคิดว่าผมต้องใช้แล้วล่ะ เราก็เข้ามานะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกเวอร์ชันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็เลือกเป็น หนึ่งจุดสิบหก และก็มากกว่านะครับ แล้วก็เราก็กด load from save เลยนะครับ มันก็จะเด้งหน้าให้เราใส่นะ เราก็เข้าไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ user นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ ผมไม่ได้ตั้ง ก็เลยเป็น user เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่ app data นะครับ แล้วก็ roaming minecraft แล้วก็ save นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลกหลักที่ผมเล่นในไลฟ์สดครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็จะมี level dot dat นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ มันก็จะโชว์มานะครับว่า โอ้โห แล้วก็ตอนนี้ ผมยืนอยู่ณจุดที่ ลบหนึ่งแปดเจ็ดเราก็ใส่ ตรงเขาเรียกว่าไงดีอะเราตรงที่เรายืนนะครับ เราอยากหาจากตรงไหนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณบ้านผมเลยนะครับ ใน Minecraft ผมก็กด go มาครับ แล้วก็โอ้โห อ่าฮะ นี่แหละครับ <laughs> ผมก็ว่าทำไมหาไม่เจอ รอบข้างคือไม่มีเลย โอ้ย ผมคิดว่าน่าจะไป จุดนี้นะครับ เจ็ดแปดสี่ลบเก้าหกสองนะครับ เจ็ดแปดสี่ลบเก้าหกสอง เออ แล้วก็มันก็จะมี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สีของแต่ละอันนะครับ น่าจะอันนี้มั้งสีม่วงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มัน น่าจะหมายถึง อันนี้นี่นี่ซอมบี้ villager ไง อยู่ข้างล่าง สีม่วงก็หมายถึงซอมบี้ villager นะครับ ก็คือมันจะเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ซอมบี้นะครับ ก็คือ villager มันเป็นซอมบี้หมดแล้ว เผื่อใครอยากจะไปหานะครับ ก็ไปได้ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านต่างๆนะครับ ตามนั้นนะครับ โอ้ ก็เดี๋ยว เราก็ไปต่อกันใน ไลฟ์สดนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย